โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้พามาจัดกันอยู่ในหน้าค่ายของ messiten ครับ วันนี้พกทุนกันมา 16K นะครับผมเราจะเริ่ม bet กันดอกละ 180 ก่อนแล้วกันครับ หรือว่าไล่ step กันไปก่อนนั่นเองนะฮะ ก็ค่อยๆไล่เด้อ มาครับ ดูซิว่ามันจะ work ไหม366 ครับ มา turbo auto ได้ไหม600 ไปเลยนะ แบบว่าหลอกๆไง หลอกๆ180 ไปก่อนนะครับผมแล้วค่อย turbo auto ที่ 600 นะครับผม ซึ่งเป็น bet ปกติของช่องเรานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อุ๊ยแล้วมาถึงก้อนโตไป 3,180 โอ้โห แค่ 3,000 กว่านี่คือก้อนโตได้แล้วใช่ไหมเกมนี้ ปกติบางเกมแตกเป็นหมื่นไม่เห็นได้เลย นะครับ 520 880 รอนะฮะ320 160 อุ๊ย 3,000 ครับก้อนโตอีกแล้วนะ ถือว่ามารัวๆอยู่นะ แต่ว่าเราขาดทุนอยู่นิดนึงนะตอนนี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ400นะ300เงียบเหงาสเกาใจอีกแล้วนะ อุ๊ยแล้วมาอีกครับ 2,660 รออย่างเดียวนะครับตอนนี้400 กว่า 400 กว่าอีก โอ้โห โดนดูดรัวๆ น่าจะมาหลังๆเกมนี้ดูทรงละ Diao Chan นี่ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะพูดถึง คิดถึงก็เลยต้องมาจัดนะครับ เกมเก่านิดนึงนะ อุ้ยละสุ่ม feature ได้ feature ริปโป้แล้วไงต่อ feature ริปโป้จังหวะนี้มาไหม2 ครั้งนะ วิก้อนโตมาครับ แต่เท่าไหร่เอ่ย อุ้ยเยอะด้วย อุ้ย mega 13,300นะ ได้อยู่นะ มา 20,000 แล้วนะ หวังว่าจะมาต่อเนื่องนะ หลุดนะหลุดเอาใหม่เอาใหม่ เกมเด้ง เน็ตผมมั้ง ไปครับ turbo auto เลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วมา 2,000 ครับ 300 นะ 400 นะ 1,040 นะ 160แล้ว โอ้โห จะสุ่มหมุนฟรีแล้วมันหลุดหรอวะ อ๋อ คิดว่าหลุด เหี้ย เกือบไปแล้ว นะครับ แล้วก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ ตั้งโต๊ะละกันนะ 10หมุนฟรีนะ 40คูณ4ไปจังหวะนี้ 1,520 เดี๋ยวเอาสัก 30,000 เลิกแล้วกันครึ่งหนึ่ง เท่าหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง แล้วคูณ4จังหวะนี้ 1,280 คูณ4อีกเอามา อุ๊ย ก้อนโตครับ อุ๊ย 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 นะครับผม 5,040 ไป2รอบไว้ถึง 30,000 บาทเลิกไป จบฟรีเกมต้องเลิกอยู่แล้วนะ ถ้าเล่นต่อเดี๋ยวโดนดูนะ เอามาครับสวยครับ 5,520 ครับผม 30,000 กว่าละ สวยงามครับผม ได้อีก100 รอบท้ายมาไหม อุ๊ย คูณ4เข้าไปจังหวะนี้ ได้มาอีก 1,600 ครับผม เป็น 30,000 เท่าไหร่เนี่ย รวมไปครับ เรียบร้อยนะ สวยงามนะครับ 33,000 นะ โอเค ก็ Diao Chan ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม ยังจ่ายอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผม วันนี้ขอตัวเท่านี้ครับ